เอ้า นี่เปิดแล้วเหรอ โอ้โห ขอกินกาแฟก่อนไม่ได้เหรออยากชิมกาแฟลูกค้า เดี๋ยวเราไปเปิดดีๆกันตรงนู้นดีกว่านะครับ ตรงนี้มันจะดูเลียวเกินไปนะ เดี๋ยวเราไปพาไปเปิดตรงนู้นด้านหน้าของคาเฟ่ลูกค้ากันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับ อยู่ผมเช่นเคยนะครับ เต็กแสงจาก THREE CONCEPT นะครับ วันนี้เราพากันมาอยู่กันที่ตลาดนัดปานเจริญนนทบุรีนะครับ ด้านหลังผมเนี่ยท่านผู้ชมจะสงสัยคืออะไรพามาเที่ยวคาเฟ่หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานร้านคาเฟ่นะครับปานเจริญคาเฟ่นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้พามาเที่ยวคาเฟ่หรืออะไร แต่ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาเปลี่ยนอารมณ์มาเปลี่ยน mood กันบ้างนะครับ พามาดูอีกหนึ่งงานต่อเติมคาเฟ่ร้านกาแฟของลูกค้ากันนะครับ เหมือนที่ผมเคยพูดไปว่าเราเนี่ยดูแลถ้าลูกค้าให้ครบวงจรจริงๆไม่ว่าจะเป็นต่อเติม renovate นะครับจนกระทั่งเนี่ยงานคาเฟ่เราก็รับเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรา เท้าความถึง story ความเป็นมาของหน้างานนี้กันสักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะพาไปดูรายละเอียดส่วนต่างๆ ภายในหน้าร้านนั้นก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราเล่าถึงความเป็นมากันดีกว่านะว่าโปรเจกต์นี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงและมันมีดีไซน์เป็นลักษณะไหนนะครับ โดยที่ก่อนอื่นเลยเนี่ยลูกค้าเนี่ยได้ติดต่อเราเข้ามานะครับ อยากให้เราช่วยออกแบบนะครับ แล้วก็ช่วยดูแลงานก่อสร้างของโปรเจกต์นี้ให้ลูกค้าหน่อย โดยที่ลูกค้าเนี่ยมีคอนเซปต์มาเบื้องต้นนะครับ มีความต้องการมาเบื้องต้นว่าอยากได้เป็นลักษณะมูจินะครับปนมินิมอลนิดๆนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราก็ได้ทำการให้สถาปนิกของเรานะครับ เริ่มออกแบบเลย โดยระยะเวลาของงานออกแบบเนี่ยนะครับ เราใช้เวลากันที่ไม่ถึงสัปดาห์เลย เชื่อไหมนะครับ พอออกแบบไปเสร็จสรรพให้ลูกค้าดูรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปคของหรือรูปแบบในการที่เราจะออกแบบออกมานะครับ ลูกค้าเนี่ย แอดพูฟเลยทันทีนะครับ มันเลยจึงทำให้ขั้นตอนนี้นะครับ มันไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ อีกหนึ่งโจทย์ที่ลูกค้าบอกกับเรามาคือ ระยะเวลาในการก่อสร้างของหลังเนี้ย ลูกค้ามีเวลาให้แค่ 1 เดือน <laughs> 1 เดือนฟังไม่ผิดครับ เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการท้าโจทย์ที่ท้าทายสำหรับเราค่อนข้างมากเลย เพราะว่า มันเป็นงานที่เรียกง่ายๆว่าเหมือนขึ้นบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่หนึ่งหลังอะครับนะในสเกลประมาณนี้ ซึ่งมันก็ท้าทายกับเรามาก เพราะว่าเราเคยทำแต่พวกงานโครงการอาจจะมีบ้านส่วนตัวบ้างนะครับปะปายแต่งานคาเฟ่เนี่ย แล้วเวลาประมาณนี้นะครับค่อนข้างยากและเป็นสิ่งใหม่สำหรับเรามากๆเลยนะครับ แต่ ที่ลูกค้าต้องให้เวลาเราแค่ 1 เดือนเนี่ยคือต้องบอกกันอย่างนี้ เราก็พูดกันตามตรงนะครับ คนไทยเราเนี่ยอยู่กับความเชื่ออะไรต่างๆ มามากมายนะครับ ฉะนั้นเองลูกค้าเนี่ยก็มีฤกษ์ในการเปิดร้านเช่นกันนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลย มันอยู่ที่การ planning นะครับ การจัดวางทีมงานให้มันเหมาะสม และยิ่งประจวบกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของลูกค้าด้วยนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของวันเข้าทำงานระยะเวลาหรือช่วงเวลาที่เข้าทำงานได้เนี่ย มันจะไม่ใช่ปัจจัยในการเป็นข้อกำหนดให้เรานะครับ สามารถทำงานได้ทุกวันช่วงเวลาไหนก็ได้ มันจะไม่เหมือนกับงานโครงการหมู่บ้านนะครับ ที่นิติเขาจะมีระเบียบชัดเจน ว่าเข้าได้จันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลาเริ่มช่วงเวลาจบแค่เท่านี้เท่านี้นะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหน้างานนี้เราถึงจบไปได้เพียงระยะเวลาแค่ 25 วันเท่านั้น นะครับ 25 วันครับ แต่ถ้าหน้างานอื่นๆนะครับที่เป็นงานโครงการอาจจะไม่ได้อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องเผื่อเวลา error เรื่องอื่นๆด้วยอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ เป็นระเบียบของโครงการเขาแล้วก็ต้องปฏิบัติตาม เท่านั้นเองครับ ก็เบื้องต้นดีไซน์แล้วก็ story จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมนั่งอยู่โซนนี้เดี๋ยวผมพาเริ่มดูงานดีไซน์ของโซนนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับโจทย์หลักเนี่ยลูกค้าอยากได้เป็นโซนที่เอาไว้ต้อนรับลูกค้า หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นโซนที่จะ take away นั่นเองนะครับ ฉะนั้นดีไซน์หลักที่เราต้องโชว์เลยนะ บาร์เคาน์เตอร์นะครับ บาร์น้ำ โซนเป็นบาร์ลอยอย่างนี้นะครับสำคัญมากในส่วนนี้ต้องจัดงานดีไซน์เข้าไปชุดใหญ่เลยนะครับ รายละเอียดต่างๆต้องครบถ้วนชัดเจนนะครับ เริ่มมาที่นี่ก่อน ผนังด้านนี้เห็นไหมครับ เราจะอิงเป็นมินิมอลกันไปก่อนนะครับ โดยใช้อิฐบล็อกช่องลมนะครับ ก่อเป็น curve เป็นเฉลียงล้อออกมาจากเฉลียงด้านบนเห็นไหมฮะ แล้วก็ใส่บาร์เข้าไป เฟรมประตูเฟรมกระจกนี่ก็สำคัญนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยที่มันดูเหมือนไม้เนี่ยไม่ใช่ไม้จริงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมให้ทีมงานเก็บ insert ให้นี่เคาะฟังดูก็ได้ ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมลายไม้ ซึ่งบอกตามตรงนะครับ ดีไซน์นะปัจจุบันที่ทางผู้ผลิตนะครับ หรือทาง sub เราเนี่ย ได้เลือกหาเฟ้นหามาใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะเลียนแบบลายไม้ได้ค่อนข้างเนียนเลยนะครับ บางท่านอาจจะเบื่อเฟรมประตูเดิมๆเฟรมหน้าต่างเดิมๆก็แนะนำเป็นลายไม้อย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคจบกันไปสำหรับโซนนี้นะเรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวเรามาสู่โซนที่จะเข้าไปด้านในตัวร้านกันบ้างไหมนะครับมาเรามาอยู่โซนนี้กันบ้างตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะของร้านคาเฟ่นะครับเป็นจุดที่จะใช้ดึงดูดลูกค้าสำคัญมากๆนะครับเห็นไหมการเลือกใช้โทนสีของเราเนี่ยในเมื่อลูกค้าวางคอนเซ็ปต์มาว่าต้องเป็นมูจิปนมินิมอลนะครับโซนสีของผนังเนี่ยหลักๆ เราก็จะเลือกใช้เป็นโทนสีขาวนะครับตัดด้วยพวกเนี่ยลายไม้จะเยอะมากไม่ว่าจะเฟรมหน้าต่างเฟรมประตูหรือแม้กระทั่งตัวงานดีไซน์ของตัวประตูนะครับโดยที่ คอนเซปต์ต่างๆ ตรงนี้พอลูกค้าวางมาชัดเจนนะครับ เราก็จะดีไซน์ให้ตามต้องการเลยนะครับ ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องวัสดุมุงหลังคากันบ้างนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันดูเป็นกล่องๆเนี่ย facade ด้านหน้าเนี่ยครับดูเป็นกล่องๆใช่ไหมแล้ววัสดุที่จะนำมามุงหลังคาได้มันคืออะไรใช่ไหมครับวัสดุมุงหลังคาเราใช้แบบปกติทั่วไปเลย ก็คือเมทัลชีตฉนวน PU ปกตินี่แหละ แต่เราทำการก่อ curve ขึ้นมาปิดด้านหน้านะครับ เพื่อที่มันจะได้จบงานได้สวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังไม่หลุดธีมที่ลูกค้าวางไว้อีกด้วยนะครับ เพราะว่ามินิมอลเนี่ยเราจะต้อง โชว์ความเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ ความที่มันดูเข้าใจง่าย น้อยแต่มากเรียบแต่โก้นั่นแหละนะครับ ก็จะได้งานออกมาประมาณนี้นะครับ facade ด้านหน้าเนี่ยจะดูเนียนเลย ให้อารมณ์เหมือนพวกตึกแถวเก่าๆนะครับหนึ่งคูหานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ย นี่เดี๋ยวพาดูด้านข้าง ด้านข้างนะครับ เรื่องด้วยว่าแผนลูกค้าเนี่ยวางคอนเซปต์ไว้เนี่ยอยากจะเพิ่มโซนที่นั่งเป็นโซน outdoor ให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ จึงได้ให้เราเนี่ยเพิ่มเติมในส่วนของงานก่อรั้วขึ้นมานะครับ วัสดุที่เลือกใช้ก็จะใช้เป็นบล็อกอิฐช่องลมอีกต่างหากนะครับ เพื่อให้มันเข้าธีมมินิมอลนะครับรั้วสไตล์นี้จริงๆมันเป็นดีไซน์ของงานมินิมอลนะครับ ก็จัดให้ตามลูกค้าบอกเลยนะครับ แต่ตรงเนี้ย ลูกค้ายังไม่ได้เพิ่มเติมโซนของตรง outdoor เข้าไปนะครับ เป็นเรื่องของแผนในอนาคตนะครับ เราแค่ต้องเตรียมพื้นที่หน้างานไว้รอเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของร้านกันบ้างไหมนะครับ ด้านนอกน่าจะครบถ้วนแล้วล่ะเนอะแต่บอกก่อนนะครับ พวกงานสวนตรงนี้อันนี้ลูกค้าจัดการเองนะครับ เราก่อพวกกระถางไว้รอเท่านั้นเอง แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนรับชมและอยากได้ให้เราเนี่ยดูแลงานจัดสวนงาน landscape ให้ด้วย แจ้งได้บอกได้นะครับ เราก็มี contact กันอยู่นะครับ มีพีระมิดที่ดีที่ร่วมธุรกิจกันอยู่นะครับ สามารถแนะนำให้ลูกค้าได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาตรงทางเข้าสู่ตัวคาเฟ่กันต่อนะครับ พูดถึงงานดีไซน์ในโซนนี้เพิ่มเติมกันสักหน่อยนะครับ เริ่มมาที่กระเบื้องพื้นก่อนเลย เห็นไหมกระเบื้องภายนอกและภายในจะต่างกันอยู่นะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนาดหรือลวดลายนะครับ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยที่เราดีไซน์ไว้ให้ใช้เนี่ยกระเบื้องขนาด 60 คูณ 60 นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นไซส์นี้ใช่ไหมคือเราอยากให้มันได้อารมณ์ คล้ายๆกับพวกหินแกรนิตนะครับนะมันเลยต้องไซส์ใหญ่อย่างนี้ แล้วก็เป็นลายออกเป็นลายหินอ่อนเห็นไหมครับคุณผู้ชม ก็จัดการให้เรียบร้อย ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องประตูกันบ้างประตูเนี่ยถ้าเห็นจากภาพนะจะมองว่าดีไซน์ค่อนข้างชัดเจนนะแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ เพราะว่าประตูตรงนี้เราได้ให้ลูกค้าเนี่ยจัดหามาให้นะครับ เนื่องด้วยว่าคือ ลูกค้าเนี่ยมีreference ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เราก็เลยอยากจะแนะนำลูกค้าว่าจัดหามาให้จัดเลือกมาให้ดีกว่านะครับ มันจะได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับ ส่วนสิ่งที่ยากสำหรับประตูการติดตั้งประตูบานนี้นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมสังเกตเนี่ยเสียมเห็นไหม เสียมเนี่ยเราขึ้นมือหมดนะครับเป็นเสียมสดนะครับอย่างที่เราทราบมันดีเสียมปกติที่ขึ้นสดเนี่ยก็ยากพอสมควรแล้วใช่ไหมครับและอันนี้เป็นเสียมโค้งนะคุณผู้ชมเสียมสำเร็จไม่มีขายแน่นอนเสียมโค้งเนี่ยนะครับซึ่งมันต้องใช้ ฝีมือพอสมควรนะครับรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับช่างของเราเนี่ยเนื่องด้วยว่ามันมีความชำนาญมากๆเลยนะครับประสบการณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะก็จัดให้ลูกค้าไปเลยไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยนะครับนี่ดูได้เลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาด้านในของตัวคาเฟ่กันแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะก่อนที่จะไปต่อโซนอื่นอาจจะงงว่าวันนี้ทำไมผมนั่งรีวิวบ่อยจังนะครับคือต้องบอกงี้เราส่งงานลูกค้าเนี่ยไปได้ระยะเวลา 1-2 สัปดาห์แล้วนะครับฉะนั้นตอนนี้ลูกค้าเปิดทำการเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เกรงใจทางลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีลูกค้าหน้าร้านเยอะพอสมควร นะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระเบื้องด้านในของตัวร้านนั้นก่อนนะครับกระเบื้องเนี่ยดูเผินๆมันอาจจะเหมือนพวกกระเบื้อง SPC กระเบื้องยางหรือว่าพวกลามิเนตใช่ไหมครับซึ่งจริงๆอ่ะเดิมทีความต้องการของลูกค้าก็อยากจะได้เป็นลามิเนตนั่นแหละนะครับแต่เราก็ได้มีการแนะนำนะครับว่าพวกนั้นน่ะอายุการใช้งานมันอาจจะไม่ยาวนานเท่ากระเบื้องจริงๆนะครับเราก็เลยแนะนำลูกค้าว่าณปัจจุบันนี้ กระเบื้องเนี่ยมีการเลียนแบบลายไม้เนี่ย ที่เหมือนจริงมากๆนะครับรวมถึงขนาดด้วยนะครับเยอะแยะมากมายเลยหลายแบรนด์หลายผลิตภัณฑ์เลยนะครับลูกค้าก็ตกลงเลือกที่จะรับเป็นกระเบื้องจริงๆกันนะครับแต่ว่าอาจจะดูเนียนเหมือนลายไม้เพราะว่ามันเป็นกระเบื้อง ที่เลียนแบบลายไม้นั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็อีกหนึ่งดีไซน์สำคัญตรงนี้นะครับที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้คือหน้าต่างบาน fix นะครับซึ่งมันเป็นบานลูกฟักนั่นเองนะครับผมเคยพาไปดูที่เป็นบานลูกฟักเทียมกันแล้วนะครับที่เขาจะใช้เป็นคิ้ว PVC เนี่ยแต่งขั้นลายแต่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ลูกฟักเทียมนะคุณผู้ชมอันนี้ลูกฟักจริงๆแท้ๆนะครับเราจะมีการขึ้นเป็นเฟรมมีเนียมเป็นช่องๆเลย กระจกเนี่ยก็ต้องตัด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 แบ่งเศษนะครับแล้วก็นำมาติดตั้งมันก็เลยจะดูมีมิติมากกว่ากันนะครับดูสวยงามมากกว่ากันนะครับ ทีนี้มาถึงผนังกันบ้างผนังที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือต่อให้ระยะเวลานะครับที่ลูกค้าให้เรามันอาจจะไม่ได้เยอะแต่ลูกค้าก็ต้องการเป็นการก่อผนัง คอนกรีตนะครับซึ่งตรงนี้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นผนังก่อด้วยอิฐมวลเบาทั้งหมดนะครับแล้วก็ฉาบ skim แต่งผิวแล้วก็ทาสีนะครับและก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับท่านเห็นระบบงานระบบไฟของเราไหม ถ้าถามว่าทำไมถึงจะต้องใช้เป็นการเดินรอยใช่ไหมทั้งที่มันเป็นงานขึ้นผนังใหม่ คือตรงนี้ลูกค้าต้องการในเรื่องของ service ที่มันจะง่ายกว่ากันนั่นเองนะครับเราก็จัดให้ตามที่ความต้องการของลูกค้านะครับแต่สิ่งสำคัญคือการจบงานนี่พามาดูใกล้ๆดีกว่า การจบงานของท่อร้อยสายเนี่ยคือมันมีให้เลือกใช้เยอะแยะนะครับจะเป็นท่อร้อยสายปกติ ท่อแบนท่อคางหมูเยอะแยะมากมายนะครับขึ้นอยู่ที่เราเลือกใช้แต่สิ่งสำคัญคือการเก็บงาน เก็บยังไงให้มันแบบดูสวยแล้วก็เนียนตานั่นเองนะครับเราก็เลือกใช้เป็นท่อแบนปกติแล้วก็เก็บงานเนียนๆนะช่องว่างพวกนี้ก็พยายามเก็บซิลิโคนรอยฉาบทาสีให้มันเนียนยิ่งขึ้นนะครับก็ดูสวยงามดี นะครับมาถึงหัวข้อสำคัญนะไม่พูดไม่ได้เลยคือหัวใจหลักของงานดีไซน์หรืองานออกแบบนะครับสิ่งสำคัญคือการจัดวางโซนนิ่งการจัดวาง layout นะครับ การจัดวางโซนนิ่งบ้านพักอาศัยกับ โซนนิ่งของร้านกาแฟหรือร้านคาเฟ่เนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมเนี่ยได้ติดต่อว่าจ้างเราเนี่ยตรงนั้นไม่ต้องไปกังวลเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ทางสถาปนิกเนี่ยดีไซน์ให้ท่านผู้ชมเป็นอย่างดีเลยเพราะสถาปนิกของเราเนี่ยครับเป็นวิชาชีพทุกท่าน นะครับเราต้องใช้คนให้ถูกประเภทนะครับเฉพาะทางแล้วงานเนี่ยมันจะออกมาดีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งหัวใจสำคัญกันบ้างไหมนั่นก็คือบาร์น้ำหรือบาร์เคาน์เตอร์นั่นเองนะครับโอเคครับคุณผู้ชมตรงนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งมุมสำคัญเลยนะครับซึ่งร้านน้ำหรือคาเฟ่เนี่ยไม่มีไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือพวกโซนบาร์น้ำหรือเคาน์เตอร์บาร์นั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้ท่านผู้ชมอาจจะมองว่าของมันดูเต็มดูแน่นใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ทีมงานเนี่ยขึ้นรูปก่อนหน้านี้ให้ดูนะครับจะได้มองงานดีไซน์ออกได้มากขึ้นนะครับซึ่งบอกกันก่อนเคาน์เตอร์ทั้งหมดนะครับเราจะมีด้วยกันถึง2เคาน์เตอร์นะครับด้านในจะเป็นเคาน์เตอร์ปกตินะครับที่ใช้ประกอบอาหารด้านหน้าจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์หรือบาร์น้ำทีนี้สเปคอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่เดี๋ยวเริ่มมาที่เคาน์เตอร์บาร์ด้านหน้าก่อนนะครับโอเคเรามาเริ่มมาที่กระเบื้องด้านหน้ากันนะครับกระเบื้องด้านหน้าดูผิวเผินอาจจะดูเหมือนแผ่นเต็ม ก็ปกติเนี่ยไม่เห็นมีรายละเอียดอะไรแตกต่างเลยใช่ไหมครับซึ่งบอกงี้ไอ้ที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับมันไม่ใช่แผ่นเต็มมันเป็นกระเบื้องแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่งแล้วนำมาปูต่อกันให้มันดูเนียนนะครับถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็จะอารมณ์คล้ายๆพวกกระเบื้องโมเสสที่เป็นชิ้นเล็กๆๆนะครับแล้วนำมาปูซึ่งต้องใช้ความชำนาญนะครับเพราะมีความยากพอสมควรในการต่อลายหรือต่อแผ่นให้มันดูเนียนตานั่นเองนะครับในส่วนของกระเบื้อง top เคาน์เตอร์ กระเบื้อง top เคาน์เตอร์เนี่ยเราเลือกใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับมีขนาดที่80 x 80ไม่คุ้นแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเคาน์เตอร์ปกติเนี่ย เราจะใช้ขนาด60 x 60 หรือ60 คูณเมตร20เพราะว่าอะไรใช่ไหมที่มันแตกต่างกัน คือบาร์น้ำหรือเคาน์เตอร์บาร์เนี่ยความลึกเนี่ย มันจะมีมากกว่าเคาน์เตอร์ปกตินะครับความลึกจะอยู่ที่80 เซนเราจึงต้องใช้กระเบื้องที่ขนาด80 เซนเหมือนกันเพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่ในการทำงานนั่นเองที่มันมากกว่าเคาน์เตอร์ปกติใช่ไหมครับตรงนี้เราก็แนะนำกับลูกค้าไปลูกค้าก็ตามนั้นเลยนะครับในส่วนของเคาน์เตอร์ด้านในสเปคจะปกติทั่วไปเหมือนเคาน์เตอร์ครัวเลยนะครับเป็นเคาน์เตอร์ในการประกอบอาหารหรือว่าปรุงเครื่องดื่มนั่นแหละนะครับสเปคก็จะเหมือนกันเลยครับปกติทั่วไปนั่นแหละแต่สิ่งที่อยากให้ดูคือ กระเบื้องผนังเห็นไหมครับคุณผู้ชมทำไมเราถึงปูแค่นั้น นะครับ อารมณ์มันจะคล้ายๆการปูกระเบื้องแพ็กเกจบ้านเดี่ยวบ้านแฝดของเรานั่นแหละ คือพอพื้นที่ที่มันมีมากเกินไปเนี่ยแล้วเราจะไปปูเต็มโซนพื้นที่เนี่ยมันก็จะดูเลี่ยนนั่นแหละนะครับ แล้วที่สำคัญเลยการทำความสะอาดอ่ะ มันก็จะต้องทำความสะอาดกันมากเกินไปนะครับ คือเคาน์เตอร์เราอยู่แค่นี้โซนประกอบอาหารเราอยู่แค่นี้ การเปอะเปื้อนหรือสิ่งสกปรกที่จะมันมาเลอะเนี่ยมันก็อยู่แค่นี้ ฉะนั้นเราก็ปูแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ มันจะง่ายในการทำความสะอาดกว่าประหยัดเวลากว่านะครับโอเคครับ เรามาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือในส่วนของงานฝ้ากันนะครับ ฝ้าเนี่ยเราใช้เป็นฝ้าฉาบเรียบปกติทั่วไปนั่นแหละนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบไฟที่เป็นไฟดาวไลท์นะเจาะรูติดตั้งไฟดาวไลท์เข้าไป ไฟตรงเนี้ยทั้งร้านนะครับรวมอยู่ใน BOQ แล้วทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ลูกค้าเพิ่มเติมมาก็จะเป็นเนี่ยพวกไฟโคมลอยพวกนี้ครับลูกค้าจัดสรรมาให้เรา แล้วเราก็ดูแลงานติดตั้งให้ รวมถึงอุปกรณ์ส่วนควบทั้งร้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก shelf ชั้นวางอะไรตรงเนี้ยเราดูแลติดตั้งให้ทั้งหมดนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย แต่ไม่รวมติดแอร์นะติดแอร์อันนั้นต่างหากนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับงานดีไซน์ที่เราพามาดูวันนี้ ภาพรวมที่เราพามาดูวันนี้นะครับหากใครสนใจอยากจะมีร้านคาเฟ่เล็กๆเป็นของตัวเอง สนใจแบบบ้านแบบคาเฟ่หลังนี้เลยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับที่ผมพามาดูภาพรวมงานดีไซน์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะครบถ้วนกันพอสมควรนะครับเหนือสิ่งอื่นใดเลยสิ่งที่ดีไม่แพ้งานดีไซน์นะครับนั่นก็คือรสชาติของเครื่องดื่มของที่นี่เลยนะครับปานเจริญคาเฟ่นะครับหากลูกค้าท่านใดอยู่ละแวกนี้แถวนี้นะครับในย่านในโซนไทรน้อยนนทบุรีเนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนเชิญแวะเวียนเข้ามาช่วยอุดหนุนลูกค้าผมได้นะครับเพราะว่ารสชาติเนี่ยถูกปากและของที่เลือกใช้เนี่ยก็ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นคอกาแฟนะครับเป็นสายกาแฟเนี่ยแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเมล็ดกาแฟที่ร้านเนี้ยเขาเลือกใช้นะครับจะใช้เป็นเมล็ดบราซิลเลยนะครับแนะนำเป็นเมนูที่ผมทานก็ได้นะครับเป็นเมนูอเมริกาโน่มะพร้าวนะครับซึ่งอร่อยเป็นอย่างมากนะครับและที่สำคัญนะราคาเนี่ยก็ไม่แพงอย่างที่คิดเลย คุณภาพแบบนี้นะครับของแบบนี้คือหาที่ไหนไม่ได้หรอกครับราคาเท่านี้นะครับในละแวกนี้โซนนี้นะครับฝากด้วยครับฝากเข้ามาช่วยอุดหนุนนะครับลูกค้าผมหน่อยนะครับปานเจริญคาเฟ่ฝากกันอีกครั้งนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่รับชมและอยากจะได้งานดีไซน์ตรงปกสวยๆแบบนี้นะครับอยากให้ผมเป็นผู้ออกแบบดูแลการก่อสร้างให้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ THREE CONCEPT ที่เดียวเท่านั้นเพจนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมถึงจะได้งานอะไรแบบเนี้ยสวยๆตามความต้องการไปแบบเนี้ยเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ THREE CONCEPT เท่านั้นเหนือกว่าด้วยรายละเอียดนะครับบริษัทของเราเนี่ยดูแลงานอะไรบ้างก็ดูแลให้ตั้งแต่งานออกแบบหรือประมาณราคาดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมหรืองานรีโนเวทหรือสร้างคาเฟ่ สร้างบ้านพักอาศัยหรือแม้กระทั่งงานอาคารพักอาศัย เราก็ดูแลให้ท่านได้ครบวงจรจริงๆนะครับ หากใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตาม contact นี้นะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามตามช่องทางติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมเราตั้งใจทำจริงๆนะครับ ก่อนจากไปฝากสโลแกนใหม่ของพวกผมหน่อยนะครับ THREE CONCEPT มากกว่าคำว่าต่อเติมนะครับ บ้านเนี่ยคือความฝันให้เราช่วยสานฝันให้กับคุณ ขอบคุณครับ